ถ้าไปลงแบบง่ายๆไปเนี่ยพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะเลิกทำมันเหมือนเราเล่นเกมอะด่านเนี้ยมันผ่านไปแล้วว่าจะมาเล่นซ้ำหรอไม่อะไรที่มันง่ายเกินไปมันไม่ท้าทายคุณก็อาจจะไม่เห็นพัฒนาการของเราการค้นหาตัวเองอะเราต้องมาจากตัวเองจริงๆไม่ใช่ว่าแบบคนรอบข้างเขาอยากเห็นเราทำอันนี้เราก็เลยต้องทำพอเราแสดงตัวตนของเราออกมาเนี่ยเราจะหาผู้ติดตามของเราได้เองพยายามเต็มที่เลยที่จะแบบหลอกล่อคน <laughs> เข้ามาวงการเบเบ้เถิดลองดูแล้วแบบจะติดใจ เบเบ้นะคะธันชนกฤทธินะคะค่ะเป็นออนไลน์เทรนเนอร์เนอะแล้วก็เป็น fitness influencer นะคะแล้วก็ทำเพจ BEBE Fit Routine นะคะมีเป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายแล้วก็คอร์สออนไลน์ BEBE Fit Routine เหมือนกันแล้วก็มีอาหารเสริมวิตามินอะไรต่างๆชื่อ Fitto ค่ะ IG ประมาณ 2.5 ค่ะอันนี้คือเล่นมานานแล้วแล้วก็เพจ Facebook ประมาณ 1.6 ล้านนะคะ YouTube 1.25 แล้วก็ TikTok ประมาณ 500,000 ค่ะแต่ทาง YouTube เนี่ยเบจะเน้นไปทางคอนเทนต์เรื่องการออกกำลังกายที่เป็นแบบเป็นยาวๆหน่อยคือคนเข้าไปดูแล้วก็ทำตามอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
ท่านี้นะคะจะใช้ทั้งต้นขาด้านนอก แล้วก็ด้านในด้วยนะคะ
ลง ลงขึ้นเกร็งก้นมาลงเปิดเข่าออกไป เข่าเข่าส่วน TikTok ก็เป็นคอนเทนต์ออกกำลังกายแบบสั้นๆวิธีการดูแลตัวเอง Challenge ออกกำลังกายอะไรต่างๆที่มันเป็นเชิงแบบไวรัลอะไรอย่างงี้หน่อยอะค่ะแล้วก็คอยดูไปว่า follower ของเราหรือผู้ที่ติดตามของเราเนี่ยเขาชอบคอนเทนต์แนวประมาณไหนอย่างใน IG อะไรเงี้ยเขาจะแบบชอบ setting ที่มันดูธรรมชาติอย่างเวลาถ่ายออกกำลังกายเนี่ยเขาชอบเป็น outdoor เป็นแนวแบบธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอไปใน YouTube ที่มันเป็นคลิปที่มันต้องดูยาวๆทุกอย่างมันต้องเคลียร์ท่าต้องชัดก็จะเข้าสตูดิโอแบบไปทำคลิปออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าที่ได้บ่อยๆเลยนะคะจะเป็น Thailand Social Award ในหมวดของ Best Influencer on Fitness Health Wellness อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นน่ะเหมือนจะยังไม่ได้เข้าวงการเต็มตัวด้วยซ้ำก็จะถ่ายแบบ magazine ไอซ์บัสอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณ 13 จ้า <laughs> เน็ตไอดอลมันจะไม่เหมือนกับตอนนี้คือเราไม่ได้มีช่องทาง social media หรืออินเทอร์เน็ตที่เราควบคุมเองแต่จะเป็นแบบว่ามีคนมาขอเราถ่ายรูปไปเจอในงานเราถ่ายรูปเราเอาไปโพสต์ในกระทู้ในเว็บบอร์ดครั้งแรกเลยที่เราเข้าสู่วงการบันเทิงอะเนอะตอนนั้นก็คือเป็นน้ำพุเซนพอยต์นะทุกคน <laughs> คือเราก็ไปเดินกับแม่ค่ะ แล้วก็ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีตอนนั้นเขาก็เรียกเป็นแมวมอง เขาก็แบบมาหาแม่เราเลยบอกขอถ่ายรูปน้องได้ไหม บอกว่าเนี่ยสนใจให้น้องเข้าโมเดลลิ่งมาแบบ cast งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นก็เป็นจุดเข้าวงการบันเทิงที่เราเริ่มถ่ายโฆษณา เริ่มถ่าย magazine แล้วก็มีคนเอารูปเราจาก magazine หรือว่าไปถ่ายเราที่โรงเรียนแล้วมาโพสต์ในเว็บบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนั้นน่าจะอายุประมาณ 16 นะคะ ที่เริ่มแบบ เป็นออกซิงเกิลแรกๆนะคะ ถ้าเพลงแรกคือเหงาเหงา ไม่อยู่กับฉันหน่อยได้ไหม อยากจะคอยเธอเข้าใจ มันเหงาเกินไป ให้อยู่คนเดียวไม่ได้แล้ว เน็ตไอดอลกับอินฟลูเอนเซอร์คือมีความ ข้องเกี่ยวกันเยอะมาก คือถ้าอย่างในมุมมองของเบเบคิดว่าเบน่าจะเป็นไอดอลของใครหลายๆคน แล้วก็สามารถ influence เขาคือสร้างความเปลี่ยนแปลงในตัวเขาได้ คือเราสามารถที่จะแบบให้ความรู้เขาหรือว่าชักนำให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเงี้ย ควรจะมีคุณสมบัติทั้งสองแบบ ถ้าเราไม่ใช่ไอดอลของเขา เขาไม่ได้แบบ idolize เราเนี่ย เราก็ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจะแต่งงานก็เลยแบบคิดว่าจะลาวงการตอนนั้น <laughs> ก็ช่วงที่เราจะแต่งงานก็เหมือนคู่แต่งงานทั่วไปที่เขาจะต้องเริ่มดูแลตัวเองและเข้าคอร์สดูแลผิวดูเล็บเข้าฟิตเนส อันนี้คือแทบทุกคู่เลยจะแบบฟิตหุ่นเพื่องานแต่ง มีความรู้สึกว่าไม่มั่นใจในตัวเองเลย เวลาใส่ชุดอะไรต้องเสริมต้องนู่นต้องนี่อะไรอย่างเงี้ยตลอด เป็นเล็กแบบผอมแห้งดูยังไงก็เป็นหุ่นเด็กตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าฟิตเนสตอนนั้นก็คือเพื่อปั้นหุ่นเพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้ดูเป็นสาวมากขึ้น เราก็เลย 6 เดือน ในงานแต่งอาจจะไม่ได้เห็นชัดเท่าไหร่เพราะเราก็เป็นแบบชุดเจ้าสาวอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าหลังจากนั้นเราไปฮันนีมูนกันที่มาลดีฟส์มันก็ได้โอกาสในการเปิ <laughs> ดตัว <laughs> ใช่ก็คือเป็นทริปแรกเลยที่เราใส่เป็นชุดบิกินี่เป็นชุดว่ายน้ำแล้วเราก็โพสต์ไปที่มาลดีฟส์ตอนนั้น มีความเปลี่ยนแปลงไปเลยว่าเอ้ยเบเบ้แบบ มีกล้ามเนื้อดูเป็นสาวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สมัยไปช่วงนั้นเลยก็น่าจะประมาณ 7-8 ปีที่แล้วอะการที่ผู้หญิงเข้าฟิตเนสสร้างกล้ามเนื้อเป็นเรื่องที่แปลก เรื่องที่แบบผู้หญิงเข้าฟิตเนสทำไม หรือว่าแบบผอมออกกำลังกายทำไม มันจะมีคำถามแบบนี้ตลอดทั้งที่การออกกำลังกายมันมีเป้าหมายหลายอย่างมาก คนผอมอยากจะแข็งแรงขึ้นอยากสร้างกล้ามเนื้อ คนที่แบบน้ำหนักตัวเยอะเขาอยากจะมีสุขภาพที่ดีอยากลดไขมันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแต่ละคนควรออกกำลังกายด้วยเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไป เทรนเนอร์แบบเขาก็จะเหมือนให้เราบอกมาว่า goal ของเราคืออะไร ซึ่งตอนนั้นเราก็จะไม่รู้หรอกว่าเราสามารถเป็นแบบไหนได้บ้าง <laughs> เราก็จะเอาหุ่นแบบ Victoria's Secret <laughs> ซึ่งแบบว่าเขาก็น่าจะรู้ว่าพอเราแบบออกไปเรื่อยๆ แล้วเราจะเห็นความสวยของตัวเราเอง คือมันจะเป็น figure ของเราเป็น body ของเราที่เราสร้างมาด้วยตัวเราเอง อาจจะไม่ใช่ LS ไม่ใช่ความ curve แต่มันคือรูปร่างที่เราสร้างมาแล้วมันเป็นตัวเราอะไรเงี้ยค่ะ โพสต์ของเราต่างๆเนี่ยตั้งแต่ 6 เดือนที่เราเริ่มออกกำลังกายมันก็จะเริ่มเปลี่ยน จากที่เราแบบถ่ายรูปแบ๊วๆกับชานมไข่มุก กับแบบส้มตำกับอาหารกับการไปเที่ยวโพสท่าขายาวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเปลี่ยนแบบเบเบ้ในยิม เป็นท่าออกกำลังกาย เป็นแบบคลิปออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งคนก็จะเริ่มสนใจตั้งแต่ตอนนั้นว่าพี่เข้ายิมที่ไหนออกกับใครออกท่าอะไรเหรอคะอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เขาแค่ดูแบบ lifestyle ที่เราเปลี่ยนไป แต่ว่ายังไม่เห็นผลลัพธ์ของเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ พอไปมาลดีฟรอบนั้นแล้วคนเอาไปแชร์ แล้วก็เห็นแบบผลลัพธ์ที่มันเปลี่ยนแปลงไป ก็เหมือนเราเป็น inspiration ให้เขาว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึงก็ลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ social media สร้างโอกาสให้เบเยอะมากนะคะ ทั้งผู้ติดตามผู้ที่สนับสนุนเรา แล้วก็เป็นช่องทางที่เราสามารถ manage ได้เองโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์คือเป็นฟรีแพลตฟอร์มที่เราสามารถให้ข้อมูลลงคอนเทนต์อะไรก็ตามได้ แล้วก็ค่อยๆ สร้างฐานผู้ติดตามไปเรื่อยๆ พอเรามีผู้ติดตามของเรา มีคนที่ชื่นชอบ มีกลุ่มลูกค้าอะไรเงี้ย เราก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นธุรกิจได้ หลังจากนั้นเนี่ยพอเบเริ่มทำเพจชื่อ BEBE FIT ROUTINE นี่แหละ แล้วก็ทำช่อง YouTube ด้วย แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงคลิปยาวอะไรนะนานๆไปทีละเข้าไปดูแล้วมีคนแบบขออีก อยากได้คลิปออกกำลังกายอีกอะไรเงี้ย เราก็ค่อยเริ่มทำอย่างเงี้ยค่ะ พอมีคนติดตาม มีคนเริ่มถามข้อมูลที่ลึกลงไปมากขึ้น เราก็อยากจะให้คำตอบเขา แต่เราไม่ได้รู้ด้วยตัวเอง เราก็ต้องไปถามเทรนเนอร์มาอีกทีนึง หรือ Google คำตอบเพื่อไปตอบเขาอะไรเงี้ย เราเริ่มมีความรู้สึกว่าแบบอยากรู้คำตอบเองอะเราก็เลยไปโรงเรียนเป็นคอร์ส personal trainer เราแค่อยากรู้ก่อนตอบ เราต้องรู้ก่อนถึงจะพูดได้ ถ้าอะไรที่เราไม่มั่นใจอะเวลาเราจะบอกไปเราจะเขินมาก เพราะว่าจะแบบถูกหรือเปล่าวะ เดี๋ยวจะมีคนมาบอกว่าฉันมั่วหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยอ่ะขอศึกษาแบบจริงๆเลย แล้วก็จะได้ให้คำตอบเขาถูก สร้างคิด routine ออกกำลังกายที่มันได้ผลจริงๆ ที่ทำได้จริงๆ แล้วก็เป็นท่าที่ปลอดภัยที่คนทำตามแล้วแบบจะไม่เกิดอาการบาดเจ็บอะไรง่ายๆอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆ แล้วคอร์สออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นในช่วงโควิดรอบแรกเลย พอตัวเราเองเนี่ยไปยิมไม่ได้แบบยิมปิดก่อนอย่างแรกเลย แล้วก็ปิดนานมาก แล้วคนที่เขากำลังแบบฮึกเหิมกำลังออกกำลังกายแรกๆ มันรู้สึกแบบคันไม้คันมืออยากออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีคนแบบมาถามเราเยอะๆว่าแบบรับสอนไหมมี train ไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยลองออกเป็นคอร์ส BEBE FIT ROUTINE ตอนนั้นนะคะคลิปออนไลน์ของเราก็เลยจะจัดตามช่วงน้ำหนักของเรา เป้าหมายของเราว่าเราอยากที่จะลดน้ำหนักประมาณไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็จัดเป็นทั้ง weight ทั้ง cardio ทั่วร่างกายของเรา แล้วก็มีการยืดกล้ามเนื้ออะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ จริงๆ เราเปิดมา 10 รุ่นแล้วนะคะ ก็ทุกรุ่นก็จะประมาณ 1,500 ถึง 2,000 คนนะคะ สิ่งหนึ่งที่มาเติมเต็มให้เรารู้สึกว่าแบบใจฟูก็คือการเข้าไปดูfeedback ของการที่แบบขอบคุณที่มีคลิปดีๆ แบบนี้ทั้งแพลตฟอร์มที่เราให้เขาฟรีๆ อย่าง YouTube อะไรเงี้ยเขาสามารถลดน้ำหนักได้กี่โลกี่โลเขาสามารถที่จะแบบมั่นใจในตัวเอง ไปตรวจร่างกายแล้วคุณหมอชมว่าแบบโหค่าร่างกายของเราดีมากอะไรเงี้ยแล้วก็มาขอบคุณเรา อันนี้คือเป็นสิ่งที่แบบเติมเต็มของเราให้รู้สึกว่าทำอีก <laughs> ต้องทำให้เป็นนิสัยต้องมีการจัดระเบียบชีวิตของตัวเองก่อนมีตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ทีนี้เราก็ค่อยมาดูยิบย่อยว่าที่เราตั้งเป้าหมายนั้นเนี่ยหนทางสู่เป้าหมายจะเป็นยังไงแล้วค่อยมา plan ในแต่ละเดือนแต่ละ week แต่ละวันเราทำมันให้ได้ โดยที่อย่าไป push ตัวเองมาก เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็อาจจะมีแบบช่วงที่หลุด แต่ยังสามารถดึงตัวเองกลับเข้ามาสู่เส้นทางของเราได้ เราต้องรู้สึกสนุกกับมัน เราต้องไม่กดดันตัวเองจนเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ว่าชิลจนแบบผลลัพธ์ไม่มาสักทีอะไรเงี้ย ต้องทำบรรยากาศอะไรต่างๆ ให้มันนำพาเราไปสู่การออกกำลังกายได้ เช่น เตรียมชุด เตรียมรองเท้า เตรียมตัวให้ว่าง หาอะไรกินรองท้อง อย่าแบบ เอ้ยหิวอ่ะ งั้นไปกินข้าวก่อนแล้วค่อยมาออก ซึ่งมันจะไม่ค่อยได้ออก <laughs> มันจะจบที่ร้านอาหารแล้วก็ร้านขนมแล้วก็ชานมไข่มุก <laughs> เหมือนจะต้องเป็นแบบ small wins อะคือต้องสำเร็จไปทีละนิดก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆ วันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 วันที่ 4อะไรเงี้ย วันที่ 5 อาจจะมีหลุดไม่เป็นไรแต่วันที่ 6 อย่าหลุดนะ กลับมาอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ค่อยออกก็ได้ เพราะบางทีเบก็แบบเออพรุ่งนี้ค่อยออกหรือกัน แต่ว่าพรุ่งนี้เบก็ออกจริงๆ ทุกอย่างมันต้องเริ่มที่ตัวเรา แต่แค่เราพูดว่าแบบพรุ่งนี้จะออกดีกว่า อย่าพรุ่งนี้ค่อยออก เพราะว่าแค่เราคิดว่าเราจะออกกำลังกายนะก็คือสำเร็จที่1แล้ว สินค้านี่ก็จะเริ่มจากว่าเราอยากที่จะมีเองก่อนค่ะ เพราะเราเริ่มออกกำลังกายมาประมาณ 5 ปี 6 ปีเนี่ย โดยที่การออกกำลังกายมันคือท่าซ้ำๆ basic เราก็เลยจะต้องมีอุปกรณ์หรือมีลูกเล่นอะไรที่มันแก้เบื่อ เราก็จะเลยเริ่มหาแบบอุปกรณ์มาใช้ แล้วก็เริ่มทำเป็นสินค้าของตัวเองค่ะ จริงๆมีหลายอย่างจะเริ่มจากเชือกกระโดดก่อน เป็นเสื่อโยคะ เป็นตัว roller มีดัมเบล มี Pilates ring Pilates ball slide pad อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กๆ ออกกำลังกายสามารถทำได้ทุกที่แค่แบบพกอุปกรณ์แบบชิ้นเล็กๆเบาๆของเบไปได้ ก็จะมีเป็นโปรตีนนะคะ เป็นอาหารเสริมมีวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ฟิตโตค่ะ ถ้าเราคิดว่าเรายังไม่มั่นใจ เราอย่าเพิ่งแสดงว่าเรารู้ เราจะต้องแบบไปหาข้อมูลไปเรียนให้มันจริงจังก่อน จนเรามั่นใจในความรู้ตัวเอง เบก็ไม่ได้รู้ที่สุดเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งที่เรานำเสนออยู่ในขอบเขตที่เรารู้มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อย่างที่สองคือเราก็จะต้องดูแลตัวเองของเราด้วย เพราะเรา represent อะไรเราก็จะต้องเป็นตัวอย่างที่ดี คนเราเราไม่สามารถรู้เลยว่าเราจะชอบด้านไหนเก่งด้านไหนด้านไหนคือตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยระหว่างทางไปนั้นน่ะเรามีสิทธิ์ที่จะหาตัวตนของเรา เราอาจจะเริ่มจากอะไรก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเราอินในช่วงนั้น เราก็ลองทำใน way ของเราดู บางทีแล้วเนี่ยการค้นหาตัวเองอะเราต้องมาจากตัวเองจริงๆ ไม่ใช่ว่าแบบคนรอบข้างเขาอยากเห็นเราทำอันนี้เราก็เลยต้องทำสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเราแสดงตัวตนของเราออกมาเนี่ยเราจะหาผู้ติดตามของเราได้เอง ตอนนั้นเนี่ยเราก็ยังเด็กอยู่ด้วย แล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่าเราชอบอะไร เราแค่ชอบทำในสิ่งที่ทำแล้วมีคนชม แต่ถ้าเป็นตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเบเบ้คือเบเบ้อันนี้คือตัวเรา เราทำในสิ่งที่เราแบบชอบทำจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนติดตามเราเพราะเขาชอบในสิ่งที่เราชอบอะค่ะทุกวันนี้ที่เราสามารถทำธุรกิจแล้วมีคน support เราได้เพราะว่าเราให้เขาด้วยใจจริงคือตอนที่เบทำคอนเทนต์ YouTube ออกกำลังกายเนี่ยคือเบทำโดยที่เบไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าเบอยากทำเราสนุกกับมันแล้วทำไมเราจะไม่แชร์ความสนุกนี้ให้กับคนอื่นอะไรก็ตามที่เราสร้างมาจาก passion ของเราจากความชอบของเรามันมีโอกาสที่จะสำเร็จสูงทำอะไรก็ได้จะต้องสนุกกับมันตลอดอย่ากดดันตัวเองเยอะทำทุกวันให้มีความสุขทำทุกอย่างด้วยความสนุกของเราค่ะ คิดยังไงกับวงการเบเบ้ที่เข้าแล้วออกเลย คิดว่าไม่จริง ก็จริงๆแล้วเบรู้สึกว่ามันเป็นแบบคำไวรัลที่มันแบบสนุกสนุกทำให้รู้สึกว่ามันยากมันท้าทายแต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่ <laughs> ทุกคนก็ยังชอบที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเบคิดมาตลอดเลยว่าถ้าเบลงแบบง่ายๆไปเนี่ยพอเราทำเสร็จปุ๊บเราก็จะเลิกทำมันเหมือนเราเล่นเกมอ่ะมันจะต้องแบบด่านนี้ที่รู้สึกว่ายังไม่ผ่านสักทีแล้วก็กลับมาทำซ้ำเรื่อยๆอะไรที่มันง่ายเกินไปมันไม่ท้าทายคุณก็อาจจะไม่เห็นพัฒนาการของเราเบก็เลยหลังๆเนี่ยเริ่มออกคลิปออกกำลังกายที่เป็น for beginner แต่ก็ยังคงมีความสอดแทรกความท้าทายเช่นคลิปนี้ไม่พักนะคะ <laughs> แต่ว่าใครก็ตามที่เริ่มเข้ามาถือว่าสำเร็จ <laughs> แค่แบบก้าวขาเข้ามาปุ๊บอะไรเงี้ยสำเร็จแล้วนะพยายามเต็มที่เลยที่จะแบบหลอกล่อคน <laughs> ให้เข้ามาวงการเบเบ้เถิดอะไรเงี้ยให้ลองดูแล้วแบบจะติดใจ